แชร์กดติดตาม
สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ อันนี้เสียบแบตแล้วติดเลยป่ะพี่
ติดเลยครับ
อ๋อ เดี๋ยวผมขอรีวิวแป๊บนึง
เอาได้ครับ
พี่เหยียบหมูนะ
ก็
เมื่อกี้ผมเตะหมูก็เด็น
ครับครับ
อ่า มาดูคันนี้บ้างนะ เป็น Ford นะครับ New Holland หกหกสี่ศูนย์นะครับ คันนี้เป็นอ่า Ford รุ่นใหญ่นะครับ คันนี้ประมาณกี่แรงม้านะพี่ร้อย ร้อยสิบป่ะ
น่าจะฝากครับ
น่าจะมากกว่าป่ะ
ต้องต้องไปดู ฮะ
น่าจะกว่าใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า หรือถ้าท่านใดมีข้อมูลก็ ก็อ่า แนะนำไม่ได้ครับว่าตัวนี้มันกี่แรงม้ากันแน่นะครับ แต่ว่าที่ผมดูว่ามัน อันนี้ตัวเขี้ยวหมูตัน <laughs> ไม่ใช่ <laughs> เป็นอ่าน่าจะขนาด แต่ว่ายังไม่ใช่ตู้แอร์นะครับ
ใช่ใช่ครับจริงๆมันมีสองรุ่นใช่ไหมครับตัวนี้จะมีตู้แอร์กับไม่ตู้
อ๋อ
ครับมีตู้แอร์กับตู้แอร์แล้วก็มีทั้งขับหน้ากับไม่ขับ
อืม อันนี้คือเพลาเดียวใช่ไหมพี่
เพลาเดียวครับ
อ๋อ อันนี้ไม่ใช่สองเพลานะครับ ถ้าเป็น
เพลาเพลาเดียวครับแต่ว่าใส่ใส่ล้อขับขับหน้า
หื
คือ
ของเผา
เพลาเดียวครับแต่ว่า
อ๋อพอเลี้ยวแต่ใส่
ใส่ใส่ล้อยางบังครับธรรมดาต้องเป็นยางถ้านี่ต้องเป็นยางซ้ำซ้ำแถว
อ๋ออ๋อ ครับ
ครับ
นี่นะครับ คันนี้งบเท่าไหร่นะพี่เนี่ย
คันนี้ก็สองหมื่นกว่าๆครับไม่สองหมื่นต้นๆครับ
อ๋อ คันนี้ถูกกว่าคันเมื่อกี้
ก็สร้างเองครับคันนี้
อ๋อ อันนี้คือพี่เขาสร้างเองนะครับ
สร้างสร้างเองก็ไม่ราคาเราไม่ต้องมีค่าแรง
อ
อืมมีรถืไฟใต้ท้อง
ม มีรถไฟมาอีกแล้ว รถไฟเล็ก เล็กกว่ารถไถนะครับ ประมาณสองหมื่นกว่านะครับคันนี้
แต่ก็ถอดไปหมดครับ
เดี๋ยวผมรอดู
ผ่านเพื่อน
คันนี้ดีกว่า
ผานถอดได้
ได้ครับถอดได้มันรถมาส่งกี่ครับ
อ๋อ อ๋อ นี่นะครับ มีสลักถอดออกได้เลย
โอ้ยเหมือน่
นี โอ้
ได้ครับถอดได้หมดครับ
รถไฟรถไฟจะกินแล้ว
<laughs> รถไฟจะกินนะ
เอารถไฟออกมาก่อน
อันนี้มาผานบุกเบิกเหมือนเดิม
ใช่ครับ
เธอพี่มีผานพวนมั้งไหม
ยังไม่ได้สร้างครับ
อ๋อยังไม่ได้สร้างนะครับ อันนี้เป็นขนาดใบยี่สิบหกนะครับ สามใบ
ครับ
ผานพวนนะครับ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ คนขับเรามาคันนี้หมุนพวงมาลัยเลยนะครับพี่
ใช่ครับคนขับมันคงอะไรได้ลองดู
อ่า ครับหมุนพวงมาลัยได้เลยครับ อ่า อันนี้คือยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับ เราต้องเผาหัวนะครับ บึ้ม นี่
เก็บยากเลย
ครับ เสียบปลั๊กยากนะครับ
ครับเก็บยากมากเลย นะครับเก็บ นี่ครับ
อ่า ทดสอบ control นะพี่ อ๋อ ดีนะครับ พวงมาลัยเลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวตามนะครับ นี่
ผมชอบก็ตามได้
ครับ แล้วก็ใบหน้าดันขึ้นลงนะพี่ นี่อ๋อ อันนี้คือไฟฟ้า
ไม่ใช่ครับ
ระบบไฟฟ้านะครับ ไอ้
รุ่นยางมีลมมีลม
ม อันนี้มีลมนะครับ ไทยเฮงหลีนะครับไม่ใช่หัวเฮงหลีนะ <laughs> หัวเฮงหลีนั่นร้านขายรถไถนะเอ่ออันนี้นะครับ
ผมตั้งนี้ครับ
ครับ
ตั้งไอ้ตรงนี้ครับครับ
เนี่ย ที่ดูในกล้องเนี่ยคันใหญ่นะครับ <laughs> แต่ว่าจริงๆแล้วคันประมาณนี้นะครับผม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 หลอกนะครับ <laughs> เพราะว่าผมจะถ่ายแค่อย่างนี้เนี่ยดูแล้วมันเหมือนจะใหญ่นะครับ มีเบอร์โทรด้วยนะครับสำหรับไทยเฮงหลี
ลองดูครับ
อาจจะลองดันให้ดูนะครับ ไอ้โอ้เลี้ยวได้เยอะมาก ไอ้ นี่ โอ้ โอ้แรงมาก <laughs> ไอ้โหย <laughs> ล้อลอยเลยนะครับ ไอ้มาแล้วมาแล้วบาดบาด <laughs> อันนี้เสียงพิสารเองนะบาดบาด
นี่ดินแข้งครับข้างล่าง
ครับนี่ดินแข็งนะครับ
ตอนนี้แข้ง
ไอ้ อืมไอ้ ไอ้ ไอ้
อ้าว
เมมเต็ม
แบตหมด
<laughs> แบบอะไรไม้กระสัน อ้าว อันนั้นสิ แบตไอ้ power bank ดิ ถ่ายได้ไหมพี่เนี่ย
ได้ครับแต่ว่าดินไม่รู้ไม่แน่ใจนะครับว่าดินจะแข็งใช้ได้เปล่า
อ๋อ อ๋อดินจะแข็งนะครับผม อ๋อมาแล้ว ตี ฟรีฟรี อ่าทดสอบหางหน่อย ใน ใน แข็งหน่อยนะครับโอ้ยางแบนยางแบนทำรถตีดินนะครับผม
ติดติด
ติดรถตีดินแล้ว
โอ๊ต
<laughs>
ถ้าดินแข็งไม่ค่อยเข้าครับ
ครับ
ได้เยอะนะ
อืม ในดินมันแข็งหน่อยนะครับ ไอ้
ถ้าดันดันได้ดีครับ
ครับ โอ้
ถ้าดินอ่อนๆใช่เขาครับ
ครับ
ถ้าดินแข็งของเรา
อากาศร้อนมาก
เหงื่อไหลไข้ย้อย
อืม โอ้นี่เผาถ้าเกิดว่าข้างหนึ่งหนักนี่คือว่าฟรีได้ข้างเดียวเหมือนกันเหรอ
ไม่ครับตัดทางคู่เลยครับ
เผาคู่ใช่ไหมอ๋อ
ล็อกลิฟต์ไว้ครับ
โอ้ล็อกเขาเรียกอะไรล็อกเอาไว้ ล็อกดิฟ
เมื่อกี้ยังถ่ายอยู่นี่
เอาผมไหม
เอาของพี่ก็ได้ผมแบตหมดไปแล้ว
ครับครับนะ
ครับ ในในโอ้ดันดินหนักๆได้เหมือนกันนะครับ มาแล้ว ไอ้ ไอ้ <laughs> อ่าโอเคครับพี่ นี่นะครับ คันนี้ถูกหน่อยนะประมาณสองหมื่นต้นๆนะเพราะว่าสร้างเองนะครับ อืม ลาย ไง <laughs> โอ้ เครื่องร้อนเลยนะครับทำงานหนัก
ฟันโชย
อืม อ่ะโอเคเนาะโอเคนะผมสำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ